ฮัลโหล ทำกับข้าวไปส่งเพื่อนที่ติดโควิดกันจ้า วันนี้ขอเสนอเมนูกะเพราหมูสับไข่ดาวเด้อ
ขั้นตอนแรกเนาะค่ะเราก็จะไปดาวไข่กันก่อนจ้า การดาวไข่ง่ายๆเลยค่ะ น้ำมันใส่ลงไป น้ำมันร้อนเสร็จแล้วตอกไข่ลงไปจ้า ผู้ใดดาวไข่บ่เป็นทอดไข่ดาวบ่เป็นนี่ เอาหัวไปโขกหำเลยจ้า โขกเข้าไปแรงๆเลยค่ะนะคะ เสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วมันสุกดีแล้วเราก็ไปพักไว้ เสร็จเรียบร้อยต่อไปเราก็จะมาผัดกะเพราจ้า น้ำมันร้อนใส่พริกใส่หมูลงไปนะจ้า ใส่หมูลงไปเด้อ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย บ่แม่น ใส่ลงไปหลายๆโลดนะคะ แล้วก็ผัด แล้วก็โคเล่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  โอ๊ย กูก็พากบ่ทันละสูโคเล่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 ลงไปนะจ้า พอโคเล่ลงไปเรื่อยๆกะว่าหมูมันมันสุกเกือบดีแล้ว เราก็ใส่เครื่องปรุงนะคะ ใส่เครื่องปรุงลงไปก็จะมีแบบว่าผงนัวจ้า น้ำตาลทรายจ้า ปลายช้อน แล้วก็โคเล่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 ต่อไป แล้วก็ซอสฝาเขียวเนาะจ้า อย่าใส่หลายมันสิเค็มนะจ้า แล้วก็ อิหยังเกาะเขาเอิ้นหยัง น้ำมันหอยเนาะจ้า แล้วก็ซีอิ๊วดำเนาะ ซีอิ๊วดำอย่าใส่มากนะคะ มันจะเหม็นขิวค่ะ โอ๊ย พากบ่ทันละสู แล้วก็โคเล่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 ต่อไป กะว่าหมูมันสุก เอาสุกๆ เอาสุกๆ เออ แซ่บ แล้วก็ใส่ใบกะเพราหรือว่าผักอีตู่ลงไปนะจ้า เสร็จเรียบร้อยก็โคเล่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  อื้อ แซ่บเนาะจ้า แล้วก็แจะเบิ่งซิมเบิ่งว่ามันแซ่บบ่ สูตรนี้เด้อค่ะแซ่บ โอ๊ย กูเมื่อย เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตักราดข้าวเลยจ้า ตักราดข้าวเพื่อจะเอาไปให้เพื่อนสาว แล้วก็โปะด้วยไข่ดาวลงไป โอ๊ย คือมันแซ่บ มันสีสวย มันกินได้ มันขายได้พร้อมเดะนี่ ต่อไปจ้า เข้าเซเว่นไปซื้อไข่กับมาม่ามาให้เพื่อนสาวนะคะ นางอาจจะต้องอยู่สักประมาณอาทิตย์หนึ่งเพื่อแบบเบิ่งอาการอิหยังว่ามันรุนแรงหรือเปล่าอิหยังจั่งซี้ เราก็คิดถึงตรงนั้น เราก็ซื้อไข่ซื้อมาม่าซื้อน้ำไปให้เนาะจ้า ถ้ากูเป็นก็มาเบิ่งกูแหน่เด้อสู โอ๊ย